การเข้ามาทำอะไรก็แล้วแต่ในโรงเรียนนี้หนึ่งจะต้องได้รับอนุญาตจาก ผู้บริหารโรงเรียนได้รับอนุญาตจาก ทางเทศบาลเสียก่อน
กลายเป็น Talk of the Town เลยทีเดียวเมื่อว่าที่ร้อยตรีสมชายเตชะถาวรเจริญ ว่าที่สสภูเก็ตเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล ถือวิสาสะบุกเข้าไปในโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า จากนั้นได้ทำการบันทึกภาพห้องน้ำและสถานที่ภายในโรงเรียนไปโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก และมีการแชร์ไปยังเพจอื่นๆ รวมทั้งสัมภาษณ์ผู้บริหารของโรงเรียน แล้วนำไปเขียนแบบไม่ชัดเจน สร้างความเสื่อมเสียให้กับโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล สั่งให้ว่าที่สสทุกจังหวัดห้ามทำตัวกลาง หรือเจ้ายศเจ้าอย่าง ต่อมาเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมาประธานเครือข่ายผู้ปกครองสัมพันธ์นครภูเก็ต และประธานชมรมผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกรณีว่าที่ร้อยตรีสมชาติ โพสต์เฟซบุ๊กเรื่องห้องน้ำโรงเรียนไม่ยอมเปลี่ยนเป็นโถชักโครก เพราะนักเรียนใช้โถชักโครกไม่เป็น โดยมานะห้าวหาญประธานชมรมผู้ปกครองสัมพันธ์นครภูเก็ต ชี้แจงว่าการที่ว่าที่สสเดินทางมาหาข้อมูลที่โรงเรียนปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ควรขออนุญาตทางโรงเรียนก่อน เพราะมีกฎระเบียบที่ยึดปฏิบัติกันมา ส่วนเรื่องของห้องน้ำของโรงเรียนไม่ยอมเปลี่ยนไปเป็นโถชักโครกนั้น ถือเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน เพราะปัจจุบันมีการทยอยเปลี่ยนโถชักโครกจนเกือบหมดแล้ว
การเข้ามาทำอะไรก็แล้วแต่ในโรงเรียนนี้หนึ่งจะต้องได้รับอนุญาตจาก ผู้บริหารโรงเรียนได้รับอนุญาตจาก ทางเทศบาลเสียก่อน เหมือนเราตั้งชมรมผู้ปกครองขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้รับอนุญาตจาก ผู้บริหารโรงเรียนและผู้บริหารเทศบาลนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกฎกติกาที่เราวางกันเอาไว้ ถ้าท่านใดที่จะเข้ามาหรือจะหาข้อมูลอะไรต่างๆที่จะนำไปสู่การพัฒนาร่วมกันเนี่ย ผมขอให้ท่านเข้ามากับผู้ปกครองทางชมรมผู้ปกครองก็ได้กับทางโรงเรียนก็ได้หรือทางเทศบาลก็ได้เพราะเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับ ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าท่านสสท่านก็ว่าที่สสท่านก็ปรารถนาดีที่จะช่วยเหลือดูแลการศึกษาแต่ ผมคิดว่าท่านอาจเร็วไปหน่อยนึง ถ้าท่านหาข้อมูลก่อนมาเก็บข้อมูลจากพวกเราก่อนแล้วค่อยไป
คืออยากให้ท่านฟังความให้รอบด้าน
ครับแล้วก็ค่อยมาว่ากันผมเชื่อว่าการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดภูเก็ตหรือทั่วประเทศจะดีขึ้นกว่านี้
นายมานะยังกล่าวด้วยว่าอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องก๊อกน้ำ ขอยืนยันว่าทางโรงเรียนดูแลตลอดเวลา อาจมีบ้างที่มีรอยรั่ว เพราะมีเด็กนักเรียนเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางโรงเรียนซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลา ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือ ทางโรงเรียนอนุญาตให้เด็กนักเรียนสามารถนำโทรศัพท์มือถือมาใช้ในโรงเรียนได้ และใช้ในชั่วโมงเรียน ในกรณีที่มีการค้นคว้าข้อมูลต่างๆ ส่วนกรณีเด็กเล็ก จะมีการจัดเก็บโทรศัพท์มือถือไว้ให้ และแจกคืนในช่วงเย็นก่อนกลับบ้านเพราะอาจสูญหายได้ ล่าสุดว่าที่ร้อยตรีสมชาติโพสต์ชี้แจงกรณีดังกล่าวว่า ขอขอบคุณชมรมผู้ปกครองโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาที่ได้ชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติม จากที่ท่านผู้อำนวยการเคยชี้แจงไว้ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจต่อพี่น้องประชาชน หนึ่ง หลังจากโพสต์ใน เฟซบุ๊ก สสไม่ได้มีการพูดคุยกับโรงเรียน ประเด็นนี้ตนได้รับการติดต่อจากผู้อำนวยการโรงเรียน หลังจากโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ทั้งทางโทรศัพท์และข้อความ ซึ่งผู้อำนวยการแจ้งเพิ่มเติมว่ากำลังอยู่ในระหว่างซ่อมแซมห้องน้ำ ตนจึงเรียนผู้อำนวยการว่าถ้าพร้อมตนขอเข้าไปถ่ายรูป เพื่อนำมาโพสต์ว่าแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ส่วนวันที่ชมรมผู้ปกครองขอนัดคุย เป็นเวลาที่ตนไม่สะดวกพอดี ซึ่งสามารถทำการนัดเพื่อพบปะพูดคุยกันใหม่ได้สอง สสคุยกับเด็กด้านเดียวทำให้ได้รับข้อมูลด้านเดียว เรื่องนี้ตนได้รับข้อมูลเรื่องสุขอนามัยจากเด็กนักเรียนที่สะพานหิน ซึ่งเข้ามาทักทายในวันที่ไปที่โรงเรียน หลังจากนั้นได้รับข้อมูลชี้แจงจากท่านผู้อำนวยการ ตนจึงนำสิ่งที่ผู้อำนวยการชี้แจงมาโพสต์ลงอย่างครบถ้วนแล้ว หากมีการสื่อสารผิดพลาดประการใด ท่านผู้อำนวยการสามารถประสานมาเพื่อแก้ไขได้ตลอด โดยยินดีที่จะแก้ไขให้ทันที สาม วิธีการเข้าโรงเรียนของสสไม่ถูกต้องวันที่ตนเข้าไปมีไม้กั้นอยู่เพียงฝั่งเดียว ทีมงานของตนสามารถขับรถเข้าไปได้เลย พนักงานรักษาความปลอดภัยไม่มีการเข้ามาซักถามแต่อย่างใด ตนเดินเข้าไปเหมือนกับการเข้าสถานที่ราชการทั่วไป เช่น ศาลาว่าการจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานที่ดิน ซึ่งไม่ทราบระเบียบเรื่องการแลกบัตร ตนจะประสานผู้อำนวยการให้กำชับพนักงานรักษาความปลอดภัย ให้ปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียนต่อไป